สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทครับ กับวิถีของคนเลี้ยงควายคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้พบพ้อกันตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง พบพ้อกันตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็เอาหญ้ามาให้ควายกินแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วละ อีกเดือนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้หาล่ามแล้ว สิบ่ได้หาหญ้าแล้วครับ หลังจากที่เฮาหาหญ้ามาเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ ครับ หญ้าก็เริ่มอยากเบิดแล้วนะครับ ตุลาน้อยคือห้าวแท้มื้อนี้ เบิ่งครับ เบิ่งครับ ควายน้อยห้าวนะครับ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้าๆ อยู่กับควายคือเก่านะครับ กับวิถีของคนเลี้ยงควาย หามาให้ ย้านแต่บ่อิ่มนะครับ ผู้ใดเป็นอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ หาหญ้ามาย้านแต่บ่อิ่ม เอาให้กินให้กินนะครับ นี่คือแม่มณีโคตรนะครับ กำหนดคลอดคือวันที่ 9 พฤศจิกา 2567 นะครับ เดือนหน้านี่แหละครับ อันต้นเดือนหน้า มาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ผสมเบิ่มจูเนียร์เหมือนกันนะครับ นี่แม่มณีโคตรนะครับ มาเบิ่งว่าลูกสิออกมาแบบใด ผมคิดว่าต้องตัวใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าแม่ใหญ่เนาะ อันนี้แม่เล็กๆ ประมาณ แม่นี่ประมาณ 120 125 ประมาณนี้นะครับ แม่เพิ่นนะครับ แต่ลูกก็ออกมานี่ แต่ลูกของเบิ่มจูเนียร์นะครับ เป็นลูกของเบิ่มจูเนียร์ อายุได้อาทิตย์หนึ่งละมั้ง นี่ครับ บ่แคะบ่แหนะครับ ถ้าแม่แหนี่ลูกก็แหนำเด้อ เข้าใกล้บ่ได้นี่ครับ คือตัวนี้ ทองเอกนี่ครับ แม่นี่เข้าใกล้บ่ได้ แม่จับบ่ได้ ลูกนี่ก็เข้าใกล้บ่ได้คือกัน นี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง นี่ เข้าใกล้บ่ได้เลย นี่ แม่แหลูกก็แหนะครับ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศอยู่ที่สวนของเรานะครับ โคกหนองนาสวนฐานันดรครับ วิถีของคนเลี้ยงควายนะครับ เอาหญ้าให้เติมน้ำไว้นะครับ นี่มื้อแลงก็เอาลงแมบน้ำในสระนะครับ อันนี้เจ้าโบอิ้งนะครับ นี่ ฤดูกาลนี่ผสมพันธุ์นี่ก็สิใส่เจ้าโบอิ้งนี่ล่ะ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่เป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับ อายุสิเข้า 2-3 ปีแล้วนะครับ นี่ดอกคูณนะครับ ดอกคูณแม่ลูกอ่อน แต่ว่าจ่อย จ่อยเด้อพี่น้องตัวนี้ เบิ่งนี่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าการเลี้ยงควายของเฮาเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันครับ นี่แม่ลูกอ่อนแม่นี่ก็ยังอ้วนเฮ็ดจุลืออยู่ อันนี้สามแม่ลูกเพิ่นนะครับ นี่เอื้อยของเจ้าตุลาเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ